สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมที่จะ ลงใน YouTube กำลังสิเฮ็ดห้องให้หลานสาวใหม่ ขัดฝ้าแล้วก็จะต้องทาสี พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมเป็นได้ด้วยครับ เป็นสมาชิกใหม่ นี่หยังกะติเตือนติชมกันได้ครับ ผมจะทำรายการ ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆแม้กระทั่งการกินหรือหยัง ช่องของผมเองคือช่อง กินตามสไตล์ คือแต่ว่ามื้อนี้ผมสิเฮ็ดห้อง ขัดฝ้าทาสีให้หลานสาวก่อน หลังจากนั้นผมก็พยายามทำคลิป เรื่อยๆส่งให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ จะได้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ